สวัสดีครับกับผมนายสุภกิจศรีเพชร วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแก้โจทย์การดำเนินการเซตกำหนดให้ U มีสมาชิก 1 2 3 ถึง 10 ครับ A มีสมาชิก 2 3 5 7 9 10 B มีสมาชิก 3 4 6 7 9 10 C มีสมาชิก 1 2 4 5 7 9 D มีสมาชิก 1 5 6 8 9 โจทย์ของเรานะครับ A union D ลบ C ลบ B intersect C complement มาดูวิธีการทำนะครับ A union D จะได้เซต 1 2 3 5 6 7 8 9 10 C ลบ B จะได้เซต 1 2 5 ขั้นตอนที่ 3 นะครับ A union D ลบ C ลบ B จะได้เซต 3 6 7 8 9 10 ขั้นตอนที่ 4 นะครับ C โดน complement C มีสมาชิก 1 2 4 5 7 9 complement หมายถึงไม่เอา C นะครับ จะได้เซต 3 6 8 10 ดังนั้นโจทย์ของเรานะครับ ก็จะได้คำตอบคือเซต 3 6 8 10 กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ